สวัสดียามบ่ายๆค่ะมื้อนี้พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานสิพาเพื่อนๆไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ อยู่ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เอ้าอำเภอปายมีไอ้ไข่แล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพามาไหว้ไอ้ไข่ใช่ไหม
ไอ้ไข่ใช่
ที่วัดพระพุทธบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเพิ่นไหว้จังใดเนาะว่าต้องไหว้อะไรบ้างอะไรยังไงไปเบิ่งกันเลยค่ะไปพี่ดาว วันนี้นำทีมโดยพี่ดาว พี่ดาวนำทีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาไหว้
เจ้าไอ้ไข่
ไอ้ไข่เนาะนู้นเดี๋ยวต้องถามคุณยายก่อนว่า เราต้องทำยังไงบ้างคะ ก่อนอื่น
อัน
ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ อันของนี่99
ฮะ
บาท
อ๋อชุด อัน
อ๋อชุด
ชุดนี่เก้า
นี้คือชุดไหว้
ชุดไหว้
อ๋อ
ชุดไหว้แล้วชุดขอ
99 บาท เจ้า
มีขอกับไหว้หรือว่ายังไงคะ
ขอกับไหว้
ชุด
เนี่ย
ชุดเดียวกัน
เดียวกัน
เช่นชุดเดียวกัน
แรกๆมาถึงเราต้องทำยังไง เราต้องมา
ขอ
อ๋ออยากได้อะไรก็คือไปขอ
ไหว้ ไปขอขออย่างเดียวได้อย่างเดียว
อืม
เอ้าเหรอคะ
ขออะไร
ได้คนละอย่างใช่ไหม
คนละอย่าง
อืม
เนี่ยค่ะ ต้องถามคุณยายเนาะ
เจ้า นะ
ตรงไหนคะ
เนี่ย อันนี้จะเป็นทอง
อ๋อ ปิดทอง
เราเอาไปปิดที่ไอ้ไข่
อ๋อค่ะเวลาเราไหว้เสร็จแล้วเราก็ปิดเนาะ
เจ้า
อันนี้เราก็ถวายเลย
น้ำแดงก็เปิด
ถวายเสร็จแล้วอันนี้เราก็กลับบ้านได้เลย
<laughs>
พูดเล่นค่ะคุณยายเนี่ยค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้ไอ้ไข่กันเนาะ ของไหว้ก็จะมีเนี่ยค่ะ หนังกระติกค่ะ
จะอยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
หนังกระติก แล้วก็มีไข่ มีโอวัลติน มีขนม มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำแดงนะคะ มีนมด้วยเนี่ยค่ะ ไข่1 2 3 4 9 ฟอง ไข่นี่เป็นไข่ต้ม ไข่ต้มหรือไข่ดิบ อ๋อ ไข่ดิบนะคะ อันนี้ วันนี้เราจะไหว้ขอพรกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ สาวอีสานก็จะพาเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะไหว้ขอพรไอ้ไข่ค่ะ อธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อท่องนะโม3จบแล้วก็มีบทสวดให้เนาะค่ะเนาะอยู่หน้าไอ้ไข่เลยค่ะ เพื่อนๆมา ไหว้กราบขอพรได้นะคะ อยู่ที่วัด พระพุทธบาท วัดพระบาทเวียงเหนือค่ะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนไหมค่ะเนาะเพิ่นได้นำมาประดิษฐานเนาะอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดพระพุทธบาทเป็นเวลาเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ เนาะถ้าใครยังไม่ได้มาไหว้ก็มาไหว้ขอพรกันนะคะ เยอะๆร่วมทำบุญสร้างวัดด้วยเนาะตรงนี้ จะได้บุญได้กุศลแล้วก็อาจจะสมความ ตั้งใจใครขอพรอะไรไว้ก็อาจจะสมความปรารถนาเนาะทุกคนทุกประการค่ะ สาวอีสานก็ขอแล้ว ปิดทองนะคะกำลังจะปิดทองไอ้ไข่เอาตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงมือแล้วกันเนาะขยัน ตอนนี้เราก็จะทำการแขวนหนังกระติกนะคะเนาะที่เราเอามาถวาย
ไอ้ไข่มาเล่นเลยนะลูกเด้อดี
ฮะ
วันนี้ไปยิงเลยนะ ยิงให้เข้าเป้าที่ขอเลยเด้อ
เออ <laughs> เอาให้ปังปังปังเลยเด้อมื้อนี้
ปังๆเลยนะ
เข้าเป้าเลย อิสานหลงปายเหนือนะคะบอก
เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อลอตเตอรี่สักคู่
โอเค
อ่ะชี้เลยนะ ชี้เป้าเลยนะวันนี้
ชี้เป้าชี้เป้าเอาให้ตรงเป้า
โอเค
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ